สอง
จ้ะ
ไม่ให้กินยาเหรอ
ไม่ไม่ได้ป่วย
ให้แม่เหรอ
ไม่แม่แค่ยืมอันนี้มาบีบพู่กัน
มาใส่น้ำ
โอเค ถ่ายหลังไปเลย
กินน้ำไหมคะ
ถนัดขวาค่ะแต่ว่ามันเป็นกล้องหน้าค่ะ
อันรูด แม่ลองไว้เลยเผื่ออยู่กิน
สวยมาก น้องยูจินทำผมสวยค่ะใครทำให้คะลูก
มามี
ไม่บีบให้นะ
มีอิน
สวยมากเลยอยู่ยู ของส้มเจนถ้าอยากขายก็ขึ้นตะกร้าพันธมิตรได้เลยค่ะไม่ต้องแบบ เปิดบินก็ได้ ฝนตกพาง่วงเลยทีนี้
ตบฝาไว้
โอเค
เดี๋ยวมันหกลูกต้องปิดไว้
โอเคค่ะ
เดี๋ยววางไว้ข้างล่างนะคะนะ
เอาสีเหลืองด้วยไหม
แม่จ๋า แม่เปิดหน่อย จะกินน้ำ
ได้ค่ะ
เปรี้ยว
เร็วบานา
แต่ยูจะใส่น้ำเพิ่มนี้
น่า ยูระบายอีกไหมเนี่ย
ระบายเดี๋ยวยูใส่น้ำก่อน
ไม่ได้เดี๋ยวพอใส่น้ำเยอะมันจะ
ดี
เราต้องใส่อันนี้อันว่างอยู่นิดนึง นิดเดียวนะ
ใส่นิดเดียวค่ะ
พอ
ใส่ช่องอื่น
เยอะเยอะไปลูกเยอะเลยเดี๋ยวหก
ใส่ช่องอื่นด้วยค่ะ
ขอกินน้ำหน่อย กินน้ำด้วย
อืม
คุณแม่เพิ่มน้ำหนักน้องในท้องยังไงอุ้ยมันอยู่ที่การกิน เจนนี่กินเยอะเกินด้วยซ้ำค่ะ คุณแม่ต้องทานเยอะๆทานแต่ของที่มีประโยชน์นะคะ
เอาข้าวเหนียวทุเรียนไหมคะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
ระบาซื้อมานะ
มามี่จะเป็นเบาหวานแล้ว
อันนี้กินไม่ได้นะคะ
ใครอยากกินน้ำ เร็ว
ตกลงคุณแม่ระบายหรือยุระบายเนี่ย น่ารักมากเลยค่ะ ดู น้ำมันเลอะสิลูก
น้ำมีไหมคะ
น้ำในไหน น้ำในนี้กินไม่ได้นะ เช็ดก่อนลูก
น้ำมีไหมคะ ต้องกินในนี้อย่างเดียวค่ะ ขอบคุณค่ะยังไม่ข้าวอยู่
ต้องสอนรหัสเคาะประตูนะหญิงอะ
อ๋อ
มันจะมีรหัสของเราอยู่
ยังไม่รู้ทีค่ะ
อ๋อ
ใช่หลับ
ขอประตูก่อนข้างไหม
ไม่เคาะแต่มันจะเป็นเคาะไม่เหมือนใครไปตามไปเนียนเลย
อ๋อ
1 2 3หยุด1 2
เฮ้ยกดรูแต่เดี๋ยว ไล่จบ ป้องกันโจรไง ถ้าไม่เคาะแบบนั้นแปลว่าไม่ใช่พวกเรา
อืม
สวยจังของคุณแม่ ส้มเจนถึงแล้วโอเค
พอแล้วค่ะโอเคมาฉีดเลยค่ะ อยู่ๆชื่ออะไรมามั่งนะอยากดูก่อน ฟัง
รอบแรกน้องกินจากในขวดค่ะมีอยู่
เป็นงงมากนะ
รอบแรกน้องกินจากในขวดที่เป็นน้ำในตู้เย็นค่ะ ระบายอีกไหมคะ
กินน้ำอยู่ค่ะ
ไม่ใส่สีเหลืองให้ ยูว่าถ้าสีเหลืองกับสีเขียวผสมกันจะเป็นสีอะไร
พิมพ์ค่ะ
จริงเหรอใครบอก
ใช่
ทิชชู่เปียกนะคุณนะคะ
ไม่ลองให้ผสมดูกันสิ
เราไม่ลองผสมนะ
ระวังให้นะคะทิชชู่เปียก
ดูนะ ก็
อยู่แล้ว
โอ้นะ โอเค
เรามาผสมกันเถอะ
จงต้องเตะ จงจง
ลองดูนะ มันจะเป็นสีอะไรอ่ะ
มันจะเป็นสีอาเมจิ
มันก็เป็นสีเขียวอ่ะ
นี่ แล้วสีเหลืองหนุดเป็นสีเขียว อันนั้นแต่ว่าสีเขียว อันนี้แม่บายบายค่ะขอดู สลับกันนะ
จ้ะ สวยจัง น้องน่ารักมาก ให้น้องชื่อโมจิไหม
แม่ระบายสี
ไม่ต้องอยู่ระบายก่อน
แม่ระบายก่อน
ให้น้องชื่อโมจิไหม
ตายาย
ชื่อโมจิไหม
โมชิ
โมชิเหรอโอเคให้น้องชื่อโมชินะ บอกพี่ยุทำไมน่ารักจังเลย
ค่ะ
อืม คุณแม่ช่วยน้องค่ะเป็นของน้อง
แม่จ๋า
ค่ะ
หนูอยากกินน้ำ
กินกับขวดเลยลูก กินกับอันนี้มันยากแค่ขวดไป
หนู
อันนี้ต้องล้างก่อนเพราะเมื่อกี้เราใช้ดูดน้ำที่ไม่ใช่น้ำกินค่ะต้องล้างก่อน นะ
ไม่เอา
อ๋อนี่มีอันใหม่อ่ะเดี๋ยวไปแกะอันใหม่ให้
แม่จ๋า
ค่ะ
แต่หนูอยากเอาอันอื่นอ่ะ
งั้นเราเก็บอันนี้กันนะ
ได้
ยูไม่เล่นแล้วนะ
อยากแกะก่อนค่ะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวแม่ไปเอาพู่กันไปล้าง
สีล้างเลยนะคะ นี่เป็นอะไรนะโอ้จ้า
เดี๋ยวเราจะมาเพิ่ม
อืม
น้องถนัดขวาค่ะเป็นกล้องหน้า ยูจินเปิดเทอมสิงหา
แม่อยากให้สลับเยอะอย่างเยอะอยากให้มันสลับกันอ่ะ
ยูอย่าไปเอาน้ำนั้นอีกนะ
โอเคค่ะเดี๋ยวดูเฉย
วันนี้ลิลลี่ขึ้นฟีดอยู่นะ ชวนลิลลี่ขึ้นไลฟ์ทีหนึ่ง สีติดที่แขนแล้วใช่เดี๋ยวต้องล้างออก
ไหนของใคร
แขนลูกนั่นแหละ ไหน ไม่ดูสิคะ
ไหน
สวัสดีทุกคนนะคะพี่เจนกี่วีคแล้ว34วีคค่ะพายูจินไปเล่นที่โรบินสันมา ยูจินถนัดขวาค่ะ
อยู่นั่งตรงนี้ แม่ขาอยากให้มันสลับกันอ่ะ
ขอให้หลานออกมาน่ารักเหมือนยูจินนะ ลูกสาวตั้งท้องอยู่เด็กๆน่ารักทุกคนค่ะ คนละแบบ น้องยูจินไปโรงเรียนสิงหาค่ะ น้ำหนักเจนนี่ขึ้นเยอะไหมเยอะมาก เยอะสุดๆ อยู่กรุงเทพจ้า ซื้อบ้านอยู่กรุงเทพนะคะ ถังขยะเราอยู่ไหนนะ อ่ะเล่นเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
ใช้ทั้งหกค่ะ
เดี๋ยวจะเติมเฉยๆกิน
อีกแล้วนะ
ไม่ใช่น้ำกินเฉยๆก็ใส่น้ำนี้ให้ แล้วก็
34 วีคแล้วค่ะ อยู่บ้านใหม่ค่ะตอนนี้อยู่บ้านใหม่
แกะได้ไหมคะ หิว ในกล่องก็ได้
ไหนดูสิคะยาแป้วมีอะไรบ้าง อันนี้เก็บใส่ถาดมันหน่อย จินยุนเหรอ จินยุนชื่อแปลกๆ
มันเป็น iPad
อืม
มาเปิดให้แม่ ไม่เปิดทางไหนอ่ะ แม่ก็เปิดไม่ได้อ่ะ
อืม โอ
นี่
้ เดี๋ยวไอ้แป้เอาอันนี้ออกก่อนลูกน้ำเปียกไปหมด
เดี๋ยวเราออกนะ
เดี๋ยวมันเปียกนะคะ
โอ้ โอ้
มันมีสีเยอะเลย โอ้
อืม แม่
มันสีเยอะมาก
อันนี้อยู่ในนี้อะบอก
มันเป็นนี้ ไม่เป็น
อันนี้ล่ะ
โอ้เหนียวไปเลย ไปก็ได้ด้วยอ่ะ โอ้ยเสียเยอะไปหมดเลย แม่
ยูยูขา
งั้นเรามาเปิดอันอื่นกันเถอะ
แล้วทำไมทุกคนค่ะ
เดี๋ยวมันเปียกลูก ช่วยให้จะไหม ช่วยให้หน่อยอะ
แม่คะเราน้องเราจะเอาเงินกันมาได้
อันนี้มันเยอะมากเลยอ่ะลูก
เยอะมาก
สวยอ่ะ
ทิชชู่ก็
นี่ก็มี อ๋ออันนี้เขาให้ติดที่กล่องไง
อยากเปิดที่กล่องอ่ะ
โอเคสักครู่ค่ะ
โอ้ย ทำไมเราสีแบบนี้ด้วย
ติดตรงนี้
แกะ เดี๋ยวแกะนี่ก่อนเดี๋ยวค่อยแกะอันนี้
ได้ค่ะ
เนี่ยอันนี้ก็แตะตรงนี้ ข้างบนนะ ชิวชิวชิว
มีสายด้วยค่ะ
ชิว
อ๋อสายใส่ตรงนี้ไงจะได้แขวนได้
ตรงนี้นะ
สวยอะลูก
ไอ้อันนี้ก่อน
ให้หมดเลยเหรอคะ
ใช่ ไม่อยากให้หนูออกมานะ
เก๋กับ
คุณผู้ชมคะ
โอเคค่ะ
แม่ผู้ชมตลอดเลยเนี่ย
ขอโทษค่ะ สอนมามีด้วยนะ เธออยู่น่ารักมาก
ค่ะ
สวยมากเลยค่ะทุกคน ยูจินสวยเหมือนใครคะ
สวยเหมือนมามี่ค่ะ
เดี๋ยวนาลี่ก็ทำ นาลี่กับบอล พูดเพราะจังเลย
ค่ะ แต่กับมันก็ทำสิ
หอย สวยจัง หัวใจ เพชร อมยิ้มหัวใจ อะไรก็ไม่รู้ ดาว นี่ค่ะ ต่อไปดาวหนึ่งดวง โอ้เล่มใหม่อยู่ หมดแล้วค่ะ สวยมาก มีอีกนะคะ เดี๋ยวเราเอาสีเก็บก่อน ปิดฝาก่อนเนาะ
หมดแล้ว
มีอีกไหมคะ
อันไหนหมดแล้วอ่ะ นี่ไงก็สวย
อันนี้ล่ะ
ยังไม่หมด ก็ลอง
ยูนิคอร์น ไอศกรีม สายรุ้ง
สีโอ้ มีสติกเกอร์ติดด้วยครับ
ตรงนี้ก็ได้ลูก
ไม่เอา
นี่ตรงนี้ว่างอยู่
ว้าวไอศกรีมเป็นยูนิคอร์นเหรอครับ
โอ้ยสวยจัง แมวเหมียว
ไม่มีอะไรคน
ฝั่งนู้นมีติดด้วยไหมครับติดฝั่งเดียว
อ้าพี่